เราอยู่ในพื้นที่มานานกว่านะครับน้องๆเขาเพิ่งมาเล่นการเมือง
อืม
ฝั่งโน้นนะครับ
อืม
แล้วเขาจะอยู่ในท้องถิ่นมานานก็ตามแต่ว่า เราฐานที่มั่น ในอุดรเนี่ยอยู่ที่สส
ครับ
พรรคเพื่อไทยทั้ง9เขต
อืม
แล้วก็มีบัญชีรายชื่อมีผมกับท่านประชา
ครับ
แล้วผมก็ไม่ใช่บัญชีชื่อลอยๆผมมีเขตเลือกตั้ง
อืม
แล้วอย่างหนึ่งพวกเราทำพื้นที่มานานมาก
อืม
แล้วสสทุกคนก็มีพื้นที่ของตัวเองชัดเจน
ครับ
เมื่อการต่อสู้เนี่ย เราก็แบ่งความรับผิดชอบให้กับสสเหล่านั้นเพราะว่าในกฎหมายเลือกตั้งของท้องถิ่นเนี่ยไม่ได้ห้ามสสหัวหน้าพรรคการเมืองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีไปช่วยหาเสียง
ครับ
ไม่ได้ห้าม เพราะฉะนั้น เราก็ต้องแบ่งความรับผิดชอบลงไปซึ่งมันก็ ง่ายสะดวกและเกิดประโยชน์ สำคัญมากครับ
อืม
นอนไม่หลับ <laughs> นอนไม่หลับเลยหลายวันแล้ว
เออ
จนกระทั่งขณะนี้นะเดี๋ยวนี้นี่เองเนี่ย รอผู้ใหญ่อยู่ จะมาคุยกันสักนิดหนึ่งว่า ตกลงว่าถ้ามันจะเป็นยังไง จะให้ลงเนี่ย ลงแบบไหนให้อยู่กี่ปี
อ่า
แล้วให้กลับมาเป็นสสเมื่อไหร่
อ่าคุยกันให้ชัด
ผม ผูกพันกับสภาผู้แทนราษฎร
สภามาก อืม
เหมือนบ้านหลังที่สอง
อืม
อยู่ที่นี่มา20 กว่าปีใจถามก็ไม่ขัดข้องเป็นความเห็นของผู้ใหญ่เป็นความเห็นของพรรคว่าให้ไปช่วย
อันนี้
ตัดปัญหาช่วยแก้ปัญหา เรื่องบางเรื่องบางอย่าง
อืม
ที่อาจจะเกิดความ ไม่เป็นเอกภาพขึ้นในพื้นที่ แล้วก็ช่วยไปดูแลเรื่องงบประมาณของท้องถิ่นซึ่งขณะนี้มันเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น